สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรถอีกรุ่นหนึ่งซึ่งรอแต่งแล้วก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ ก็รถก่อนส่งมอบเราก็จะมีตรวจเรื่องความละเอียดเรื่องของเหลวต่างๆนะครับ แล้วระบบต่างๆนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้า ด้วย ความเป็นมาตรฐานของ Isuzu นะครับ ตอนนี้เรามาดูรถอีกรุ่นเป็น Cab โฟร์ Highlander X Series หนึ่งจุดเก้า Ddi ตัวนี้จะเป็นตัว X Series สีดำคันนี้ปกติแล้วสีดำก็โดดเด่นไปอีกแบบหนึ่งนะครับ X Series เราจะมีสาม สามสีให้เลือก มีสีขาวมุก สีดำแล้วก็สีเทาสีใหม่นะครับ ถ้าเป็นตัวยกสูง X Series ลายล้อจะเป็นลายแบบนี้เลยนะครับ เป็นลายนี้เลย ขอบ สิบแปด เลยนะครับ ตัวยกสูง ลายก้านสีดำ ดุมล้อสีแดงนะครับ ด้านหน้าจะมีดิสเบรกขนาดใหญ่นะครับ มาพร้อมกับ ตัวคีบระบายความร้อนขนาดใหญ่ นะครับ ดูกันชัดๆเลย ช่วงล่างก็เป็นอิสระปีกนกสองชั้น มาพร้อมคอยสปริงเลยกันโคลงนะครับ คัสซีภายในขนาดใหญ่นะครับ ตัว X Series เรา แล้วด้านข้างก็จะ มีตัว X ด้านข้างด้วยนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็กระจกมองข้างขนาดใหญ่แบบ built-in นะครับ ตัวนี้ มาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวนะครับ แบบ built-in แล้วก็ที่กระจกนะครับ ปรับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีสัญญาณขโมยด้วยครับ มือจับเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยเดินด้ายสีแดงนะครับ เดินด้ายสีแดงแล้วก็ด้านข้างก็กุนุ่มด้วยหนังด้วย ปุ่มปรับด้านข้างเป็นแบบนี้เลย ตกแต่งว่าวัสดุเงาดำนะครับ คอนโซลหน้าเดินด้ายสีแดง แล้วก็พวงมาลัยก็จะมี cruise control แล้วก็จะมีตัวปรับเครื่องเสียงด้วย แล้วก็ Isuzu โลโก้สีแดง พวงมาลัยเป็นหนังเดินด้ายสีแดงแบบนี้นะครับ พวงมาลัยปรับได้ถึงสี่ทิศทาง พวงมาลัยเป็นแบบ Black Imperial มีตัว power ช่วยระบายช่วยในเรื่องการขับขี่ให้เบานะครับ แล้วก็ง่ายต่อการขับขี่ รัศมีวงเลี้ยว X Series คันนี้อยู่ที่หกเมตรนะครับ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ หัวเกียร์เป็นแบบนี้เลย นะครับ หัวเกียร์เป็นแบบนี้ ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมด้วย แล้วที่หัวเกียร์ก็จะมีสัญลักษณ์ของตำแหน่งเกียร์บอกด้วยนะครับ ตัวนี้ จอขนาดเจ็ดนิ้ว ตัวนี้นะครับ ได้จอเจ็ดนิ้ว ตัว X Series ยกสูง แล้วก็เบาะนั่งก็จะเป็นเบาะหนังด้วย ได้เบาะคุณแม็กด้วยนะครับ ตัวใหม่ เดินด้ายสีแดงแบบนี้นะครับ ข้างในกว้างนะครับ หลังคาจะเป็นสีดำ สีดำแบบนี้เลยนะครับ ที่เสา เอก็จะมีตัวดึงตัวขึ้นด้วยนะครับ ดึงตัวขึ้นแบบนี้นะครับ เวลาขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้ สีดำคันนี้สวยมากๆเลย แล้วก็หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว มีโลโก้ Isuzu ด้วยนะครับ ตัว X อยู่ที่ตัว รอบเครื่องยนต์นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตอนกลางก็จะมีไฟฉุกเฉินนะครับ ตอนกลางก็จะมีเก็บของได้ด้วยปิดเปิดได้ด้วยนะครับ ตอนกลางมีกล่อง แล้วก็สัญลักษณ์ X ที่ด้านหน้า ฝั่งนู้นนะครับ สีแดงนะครับ ที่บังแดดนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ไฟด้วยนะครับ แต่งหน้าได้แล้วก็มีไฟด้วยที่ตัวบังแดดนะครับ แล้วก็ไฟหน้าสามารถปรับได้ถึงสามระดับเลย แล้วก็มีปุ่ม Auto Start Auto Stop ปุ่มนี้นะครับ เวลาเราติดไฟแดงนานๆ รถจะดับให้อัตโนมัติ พอเวลาเราปล่อยเบรกปุ๊บ ตัวเครื่องยนต์ก็จะติดนะครับทำให้ช่วยเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ เบาะนั่งปรับได้ถึงหกทิศทางเลยนะครับ ขึ้นลงแนวดิ่งแล้วก็เลื่อนเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็พนักพิงนะครับ ปรับได้ถึงหกทิศทางเลยนะครับ ตามสรีระของผู้ขับขี่ครับผมข้างในกว้าง คนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนี่เหลือประมาณสองกำปั้นเลยนะครับ นั่งสบายนะอีซูค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็เสา A ก็ไม่บดบังเท่าสายการขับขี่ด้วยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ภายในนะครับ เรามี หลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เรา มีให้กับลูกค้านะครับ อย่างเช่นที่วางของด้านข้างนี่ครับผม ก็ใส่น้ำได้ถึงหนึ่งลิตรเลย ขวดขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ตรงด้านข้างนี้ก็ใส่ของใส่อะไรได้นะครับ ใส่ เศษตังได้นะครับ หรือว่าบัตรทางด่วนได้ด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างขึ้นลงออโต้ด้วยนะครับ ฝั่งคนขับ อ่า เป็นออโต้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีปุ่ม central lock นะครับ ปุ่มล็อกกระจกได้ด้วยนะครับ ปุ่มพับกระจกได้นะครับ ตัวนี้ปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับตัวนี้ อ่า ด้านด้านหลังนี่ก็จะมี roll bar ด้วยนะครับ roll bar ขนาดใหญ่ช่วยให้มิติตัวรถใหญ่ขึ้นนะครับ ลึกขึ้น ตัวนี้นะครับ ความยาวมิติตัวรถอยู่ที่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรก็เอ่อห้า ห้าพันสองร้อยหกสิบห้านะครับ ห้าเมตรกว่าๆหน่อยครับ แล้วก็ความกว้างก็พันแปดร้อยสิบเมตรแปดสิบประมาณนี้นะครับ ความกว้างตัวรถ ด้านท้ายนะครับ ก็จะมี กันชนท้ายแบบ Integrated Bumper นะครับ ลดรอยห่างระหว่างตัวรถกับกันชนท้าย แล้วก็สอง step ด้วยขึ้นลงนะครับ โดยก้าวเท้าก็คือไม่ต้องก้าวทีเดียวนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายมาพร้อมกับ ตัวสติกเกอร์ คาดด้านหลังเป็นแบบลายนี้เลยนะครับ สีดำจะ ตัวคาดจะตัดกับตัว ตัวสติกเกอร์ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับ สวยงามแบบนี้เลย มือจับก็เป็นสีดำแล้วก็มาพร้อมกับกล้องส่องหลังแบบ built-in กระบะไลเนอร์เป็นแบบนี้นะครับ ตัว X Series สี่ประตูตัวยกสูง ด้านท้ายก็จะมีโลโก้ตัว X นะครับ สีแดง สีแดงดำนะครับ ตัวนี้ตัดกันลงตัวอย่างกลมกลืนเลย แล้วก็ไฟท้ายก็เป็นแบบ Duosonic เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวกับไฟถอยก็จะเป็นหลอดนะครับ ตอนนี้ด้านท้าย ส่วนมุมซ้ายก็จะมีโลโก้ Isuzu สีแดงกับ D-Max สีเงินนะครับ โป่งล้อกลมกลืนกับตัวรถนะครับ ตัวนี้ อ่า มีปุ่มกดล็อกรถด้วยทางนอกด้วยนะครับ รถรุ่นนี้ถ้าเกิดเดินนอกออกรถไปนี่ก็คือรถจะล็อกให้นะครับ ป้องกันลืมล็อกรถด้วย แล้วก็เวลาเราสตาร์ทรถนี่ใช้กดปุ่มสตาร์ทนะครับ ตัวใหม่ของ X Series นะครับ แล้วน้ำขึ้นที่ก้านปัดเลยนะครับ เวลาปัดน้ำฝน ฝนตกนี่ปัดน้ำฝนได้นะครับ ชัดสะอาดหมดจดเลยนะครับทำให้การขับขี่ปลอดภัย แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบ Bi-beam แอล อี ดี ด้วยนะครับ ไฟส่องสว่างไกลชัดเจนกว้างด้วยนะครับทำให้เราขับขี่ยามกลางคืนนี่เห็นชัดเจนปลอดภัยนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกก็จะเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ กระจังหน้าโฉม สองพันยี่สิบสาม ก็จะมีตัวเสริมขึ้นมาเป็นลิ้นหนึ่งครับ มีนะครับ สปอยเลอร์ด้านหน้าเพิ่มขึ้นมาอีก เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง พันเก้าร้อย ซี ร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์วนะครับ Overhead Camshaft เป็นเครื่อง common rail ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ มาพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ยังไงตอนนี้เราก็ฝากด้วยนะครับ ช่วยกดดูใน YouTube สองสมหมายเรื่อยๆนะครับ เราจะมีรถรุ่นต่างๆนะครับ ให้ลูกค้าดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ